ก้าวขา เฮาทำความรู้สึก ในการก้าวขาเอาความรู้สึกจับที่ ฝ่าเท้า หายใจเข้า พร้อมคำภาวนา พุท ก้าวขา พุทโธเหยียบลง พุทก้าวไปโธเหยียบลง พุทก้าวไปโธเหยียบลง พร้อมกับคำภาวนา และก็ลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าก้าวขาไปหายใจออกเหยียบลง สามอย่างลงโตกัน พยายามทำความรู้สึก อันนี้เรียกว่าพยายาม ตามประกอบความตื่น ตามประกอบความรู้ สติเป็นตัวที่ รอบรู้ระลึก ได้ โดยสัมปชัญญะก็คือตัวที่รู้ในปัจจุบัน ในการกล่าวไปในคำภาวนาและในลมหายใจ ปัจจุบันธรรม อันประกอบกัน การที่ทำเบาดังแนะนำนี่ มันจะมีประโยชน์ มากมาย ประโยชน์ต่อการเฮาเจริญอานาปานสติ และคำภาวนา ถ้าเฮาถิ่มคำภาวนาสมาธิของเฮา แต่ว่ามันจะตั้งมั่นอยู่ได้ยาก จึงพยายามแนะนำกันนี่คือ บ่ให้ถิ่มคำภาวนา คำภาวนาเป็นสิ่งสำคัญพอสมควรอยู่ และบาดฐานของมันคือลมหายใจ แต่ว่าองค์ประกอบต่อกันทั้งสองอย่าง เพื่อให้จิตตั้งอยู่ได้ สมาธิของเฮาสิตั้งอยู่ได้นานต้องมีสติควบคุม ถ้าสมาธิขาดสติควบคุม สมาธิตามระลึกอยู่ตลอด แม้นเป็นสมาธินั่น สมาธิก็เป็น อารมณ์ชั่ววูบเข้าไป แต่แต่ว่าต่อไปเฮาสิไป เฮ็ดให้มันเป็นคือเก่ามันจะบ่เป็น แต่ว่า มันเป็นสมาธิที่รวดเร็วและรวมตัวลง เพราะความศรัทธาที่มีเหตุ แต่จะเป็นเหตุเป็นคือเก่าก็เป็นยาก ฉะนั้นสมาธิต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะหูเมื่อ ในช่วงนี้เราจึงเน้นการว่าให้เป็นผู้รู้มีสติ รู้กายการก้าวขา และก็รู้กายทั้งปวง รู้กายทั้งปวงคือหูเมื่อกายหูเมื่อคิงทั้งหมด ในการเคลื่อนไหว การก้าวขาไปฮู้แล้ว แล้วก็ฮู้แผ่ขยายไปฮู้กายเคลื่อนไหว รูปกายทั้งหมดเคลื่อนไหว แต่ก็นามกายคือรู้ลมหายใจพร้อม รู้รูปกายเคลื่อนไหว ร่างกายเคลื่อนไหว รู้ลมหายใจ แล้วก็ จังห้อมซ้อมจอบดูเบิ่ง อารมณ์มันปรากฏขึ้นในกาย ความกระทบสัมผัสของกาย กายสัมผัส กับความเย็นร้อนอ่อนแข็ง หูเมื่อ หูรู้ ตามประกอบ รู้ก็ไปถึงความรู้สึกที่ปรุงแต่งใจ ใจคิดอันไหน การก้าวขาพุทโธดูลมหายใจ ซ้อมเบิงสังเกตสังห้อมซ้อมเบิง รู้กายแล้วก็สังเกตสังห้อมซ้อมรู้ เข้าไปถึงความรู้สึกของใจของจิต จิตคิดอันไหน จิตนิ่ง รู้ความนิ่ง จิตมีความคิดปรุงแต่งรู้ถึงความคิดที่ปรุงแต่งจิต จิต สงบรู้ความสงบ รู้ถึงความรู้ที่ปรากฏขึ้น เฮาสิรู้ถึงความชัดว่า ตอนนี้จิตเฮาบ่วุ่นวายสงบ มีสติมั่นคง จิตตั้งมั่น จิตบ่ตั้งมั่น จิตกระซับกระส่ายคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ จิตอ่อนแอ จิต ฟุ้งซ่าน จิตเหนื่อยหน่ายอ่อนแอ จิตเข้มแข็ง อันนี้ตามรู้ตามประกอบ นี่เรียกว่าตามประกอบความรู้ อย่าประมาทในความรู้ พยายามดู รู้กายการก้าวขารู้ อาการของกายเคลื่อนไหว รู้ การ ที่อาการของจิต การปรุงแต่งของจิตที่ มันมีความกระสับกระส่าย เมื่อเฮารู้แล้วมันจะถูกปล่อยวาง แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังให้รู้ตามลึกเข้าไปกว่านั้นว่า เมื่อมันคิดมันคิดเรื่องหยังเป็นกุศล เอ่อ เอิ้นว่าเรื่องดี คิดดีหรือคิดชั่ว คิดเรื่องกุศลหรืออกุศล หรือเป็นคิดเป็นธรรมดาธรรมดา แต่ส่วนมากความคิดเหล่านั้นมันเกิดขึ้นจาก มาจากอดีต เกิดจากตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงกลิ่นได้รส เกิดจากที่เฮาไปสนทนากับคนอื่น เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติผู้ปฏิบัติหวังความเจริญให้ได้ผลดี พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปคลุกคลีกับหมู่จนเกินไป การคุกคีกับหมู่ถ้าคุยเรื่องใดใจเฮาสิมาเรื่องนั้น ความคิดนั้นสิมาเรื่องนั้น ถ้าเฮาคุยเรื่องไร่นาตากาเรือสวนหลวงนาชาวไร่ชาวนาเฮา ใจเฮาก็น้อมมาทางเรื่องเรื่องไร่สวนนา ถ้าคุยเรื่องครอบครัวของชาวบ้าน ใจเฮามันก็ไปทางครอบครัวของชาวบ้าน ถ้าคุยเรื่อง การเมืองเหตุบ้านการเมือง ใจเฮามันก็ตรึกนึกไปในเรื่องเหตุบ้านการเมือง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้สำรวมอินทรีย์ ถ้าว่าจำเป็นก็อย่าคุยกันเรื่องนั้น คันคุยเรื่องของชาวบ้านวิจารณ์ชาวบ้านชาวเมือง วิจารณ์เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าหรือวิจารณ์เรื่อง อ่า อิหยังก็ตามคนอื่น ใจเฮามันก็สิเอาเรื่องนั้นขึ้นมาพูดมาคิด คำว่าคิดนี่มันบ่แม่นใจเฮาดอกความจริงก็คือว่าสัญญาขันธ์ สิ่งที่เจ้าจดจำจำได้หมายรู้มันปรากฏเกิดขึ้น แล้วมันก็สิเอามาปรุงแต่งใหม่ เมื่อจิตเฮาเริ่มสงบ จิตเฮาเริ่มมีสมาธิสติสัมปชัญญะเริ่มมี มันจะแล่นขึ้นไปเอา เห็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าจะปรากฏขึ้นชัด เมื่อขันธ์ห้าปรากฏขึ้นนี่แหละ ใจเฮาไป ยึดปรับมันก็เกิดความปรุงแต่งขึ้นทันที เพิ่นจึงว่าพยายามบ่ให้ไปหมกมุ่นบ่ให้คิดเรื่องนั้นจนมากเกินไป ให้พยายามใส่ใจ อยู่ในปัจจุบันอยู่กับลมหายใจรู้ตรึกนึก มีสติรู้ อยู่ในขณะขณะมีสติ ระลึกรู้มีสัมปชัญญะรู้ในขณะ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  มันจะถือปล่อยวางปล่อยวางปล่อยสตินี่ตัวมันแล่นไปรู้ มันแล่นขึ้นไปมันรู้มันดึงขึ้นมาได้ทุกอย่าง สติยิ่งดีคมเท่าใดก็แฮ่งเห็นชัดรู้ชัด แต่สัมปชัญญะนี่เราก็ต้องฝึกให้มันมั่นคงคือให้รู้ในขณะขณะ เมื่อสัมปชัญญะมั่นคงคือว่ารู้ทัน เมื่อรู้ทันแล้วมันก็สิขาดกัน มันก็สิหยุดลง อันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้น การเที่ยวเดิน โดยกรมสิมันก็สิดีต่อเฮาว่า ทำให้ มีสติสัมปชัญญะ สมาธิมากขึ้น ถ้าสามอย่างนี้ลงโตกัน เฮาก็เห็นความที่ว่า เป็นผู้ที่ การเดินก็ดีก้าวขาไปข้างหน้าแงกซ้ายแงกขวา แลซ้ายแลขวา ก็สิรู้เห็นถึงความว่าเฮามีสติควบคุมมันอยู่มีสมาธิมีพลัง ในการก้าวไป มีความมั่นคงในการก้าวไป อันนี้ฝึกอย่าเป็นผู้ประมาทความรู้ อย่าขี้คร้านตามรู้ ส่วนมากผู้ปฏิบัติเฮาปฏิบัติเฮาสิเน้นอยากให้สงบ ผู้บ่เข้าใจคำว่าสงบก็คิดได้อย่างเดียวว่าสินั่งเฮ็ดบ่ให้คิดหยัง คิดว่าสงบนั่นคือบ่คิดหยัง ก็แม่นอยู่ นั่นก็อีกอันนึง แต่ว่าสงบบ่คิดหยังนั่นมันก็บ่แม่นเป็นว่าสิอยู่ได้ตลอด สงบบ่คิดหยังเพิ่นว่าเขาฌาน ลึกฮอดถึงฌานสี่ มันบ่แม่นสิเข้าได้อยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนั้นคือเขาเป็นระยะ เป็นหม่องพักผ่อน ตัวนั้นคือเป็นที่พักผ่อนถ้า เฮาเมื่อยก็ต่อการงานตากตำทำงานหรือเหนื่อย ก็จับลมหายใจ พุ่งไปใส่จุดนั้นแล้วก็ พักผ่อนสมควรมันก็จิตมันก็สิถอนออกมา เหมือนกับเฮาอยากนอนง่วงเหงาเพลียอ่อน กายต้องการพักผ่อนก็ไปพักผ่อนพักผ่อนได้ระดับหนึ่งกายมันจะพอดีพอ มันอิ่มมันก็เศร้า ซื่น ถ้าจิตอยากพักผ่อน อ่ามาระงับดับ หลับลึกนอนหลับลงลึกๆนี่สมมติ มันบ่ได้นอนโดนไหนนอนหลับลึกคราวเดียวมันก็ มันก็ซื่นกลับมันก็หูเมียหูเมียเองมันโดยบ่ต้องมีคนปลุกให้ตื่น เมียเข้ามาแล้วมันก็มีความสดชื่น เบิกบาน กายกายพักผ่อนพอมันก็สดชื่น ถ้าพักผ่อนบ่พอมันก็ยังเหนื่อยอยู่ นี่ จิตมีหม่องพักผ่อนของจิตก็คือ ทำจิตให้สงบระงับหยุดความคิดต่างๆบ่รับรู้ภายนอกเข้าไปรู้ภายในดับลง นั่น มันก็มีอยู่ แต่ว่าตรงนั้นบ่แม่นว่ามันสิอยู่ได้ตลอด ต้องเข้าใจพระพุทธเจ้าว่าความบ่เที่ยง ความบ่เที่ยงแม้ความคิดนี่ก็บ่เที่ยง แม้ความสงบ ของสมาธิ ก็บ่เที่ยง บ่มีสิ่งใดเที่ยงสมาธิก็บ่เที่ยง คำว่าบ่เที่ยงหมายถึงว่ามันบ่แม่นตั้งสิอยู่จั่งซั้นได้ตลอด มันก็มีการเคลื่อนไหว เมื่อลืมตาขึ้นเห็นรูป ความปรุงแต่ง วิญญาณปรากฏเกิดขึ้นก็มีการปรุงแต่ง ภาษา อีกอย่างหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่าเจตสิกเนี่ยนะ จิตเจตสิกเพิ่นว่า ตัวที่มันปรุงแต่งทำให้เกิดความคิดต่างๆ มันเป็นธรรมศาสตร์ภาษาของการว่าเรียกว่าสัญญาขันธ์ ขันธ์หนึ่งในขันธ์ทั้งห้าเขาทำงานของเขาเป็นปกติ พระชินสีพระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นให้เขาไปรู้ฮู้ให้ทัน พระพุทธเจ้าจึงเว้าถึงว่าสติสัมปชัญญะสมาธินี่สำคัญ ถ้าเฮาสิฝึกแต่สติสติ เฮาบ่เอาสมาธิเลยก็บ่ได้ เพราะว่าเฮามันบ่เก่งปานนั้น คือคือเฮาไปฝึกตั้งแต่สติ สมาธิหน่อย จิตมันสิวุ่นวาย จังซี้นะ มีแต่สติหูทันหูทันมันบ่ทันเด้นะมันก็ไปเลยมันสิไปเลย สัมปชัญญะสิบ่ฮู้ตัว แล้วความสงบสิบ่มี สมาธินี่มันเป็นความสุขในปัจจุบัน และเป็นวิบากเป็นหยังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ชาหลวงปู่มั่น เพิ่นจึงเน้นหลวงปู่เสาเน้นพุทโธพุทโธ เพื่อสิผูกจิตไว้กับคำภาวนาพุทโธ ผูกจิตไว้กับลมหายใจให้เป็นบาทฐาน เหมือนกับนักรบ ที่ไปรบถ้าบ่มีฐานทัพ ตอนรบบุกไปข้างหน้าได้อยู่แต่คันบ่มีฐานทัพ เวลาพักรบมันมีอยู่ นักรบก็มีเวลาพักกินข้าวกินอาหารพักเหนื่อยพักผ่อน รบบ่เซาบ่พักผ่อนเป็นไปบ่ได้ ถ้าว่าพักผ่อนพักรบคันบ่มีฐานทัพที่มั่น เกิดศัตรูหมู่มาร เขายกทัพมาตีตอนที่อยู่ในที่กลางแจ้งโอกาสแพ้ก็สูง เพราะบ่ได้เตรียมตัวเตรียมบ่ทัน เพราะฉะนั้นนักรบ แม่ทัพกองทัพก็จึงตึงจึงต้องตั้งฐานทัพเป็นหยังจึงต้องตั้งฐานทัพ สิไปรบเป็นหยังคือจึงต้องฐานตั้งฐานทัพรบไปเรื่อยๆบ่ได้บ่ ได้อยู่แต่ว่า มันต้องมีเวลาพักนะ การฝึกสมาธิภาวนา จะสมาธินี่สำคัญคือเป็นที่พักและเป็นความสุขในปัจจุบัน ความสุขของสมาธินี่ โดยที่สุขบ่มีความแอบอิงอามิตร สุขของสมาธิเป็นสุขที่เกิดขึ้นในปิดในใจ เมื่อมีความสุขอยู่รอเลี้ยงใจ ใจนี่ก็สิบ่ขาด ทั้งสิ้นถ้าฝึกสติ มากๆฝึกเจริญสมาธิสติมากๆที่ บางเทื่อ มันสิไปบ่รอดก็คือ อย่าลืมว่าเฮามีชีวิตอยู่ในโลกถือคนนินทา ให้ใส่ร้ายป้ายสี เว้าขวน มีคนขัดใจ มีคนป้ายสีระบายสีให้ต่างๆนี่ เฮามีสติทันเฮาคุมอารมณ์ได้ ยกให้เป็นวิปัสสนา คนในโลกบ่ถือผู้ใดคนนินทาบ่มี แต่ว่าอย่าลืมว่านั่นคือตอนเฮาเข้าสงครามเข้าสู่สนามรบ มันต้องมีบาดเจ็บเด้การรบต้องมีบาดเจ็บ อันว่าปุถุชนธรรมดา แม้นคิดได้ เป็นไปบ่ได้ว่าสิบ่ใจกระเทือน คิดได้อยู่ ทั้งที่เจ้าของบ่ผิดเขาหาเรื่องใส่ มั่นใจอยู่ว่าบ่ผิดแต่กระเทือนใจบ่มันก็ต้องกระเทือน เป็นไปบ่ได้สิบ่กระเทือน เหมือนกับน้ำ น้ำแม้นสิอยู่ใน อ่าแม้น น้ำสิอยู่ในทะเลอยู่ในห้วยหนองมันก็ย่อมมีคลื่นของมันละลอกของเราของน้ำเป็นปกติพอธาตุดินน้ำไฟลมมันมันตีงขยับของมัน มีปูปลานาน้ำมีสิ่งของอยู่ในน้ำเคลื่อนไหว น้ำจึงกระเพื่อมตีงขึ้นถึงผิวน้ำใจเฮาคือกัน มันก็ต้องมีความเคลื่อนไหวเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจทวารเรานี่เปิด เมื่อทวารเรานี่เปิดสิ่งเหล่านี้ก็ต้องปรากฏก็ต้องหูเห็น นี่มันเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้น สมาธิมันเป็นบาทฐานที่ทำให้มีความสุขปัจจุบัน บางครั้ง ที่จะเลื่อนเดินจงกรม นั่งสมาธิบ่ต้อง ไปคิดอิหยังมากมายจับใส่ลมหายใจคำภาวนา เห็นการกล่าวไปทำแค่นี้ก็มีความสุขในปัจจุบันสบายสบาย บ่มีหยังบ่สนใจบ่เอามาหยังมาใส่ใจความสุขจะปรากฏเกิดขึ้น พอสมาธิอ่อนๆสติสัมปชัญญะสมบูรณ์กันลงตัวกันเป๊ะ จิตมันจะเกิดธรรมตัวหนึ่งขึ้นมา ถ้าสามอย่างนี้ ลงโตกันจิตจะมีสิ่งหนึ่งเกิดเรียกว่า อุเบกขาธรรม ธรรมคืออุเบกขาจะปรากฏขึ้นในใจมันจะสลัดคืนอารมณ์ มีเด้ อานาปานสติพระพุทธเจ้าเว้า ภิกษุเพิ่งทำความศึกษาว่า เราหายออกใจออกใจเข้าเราจะเห็น จิต เห็นการสลัดคืนของจิต ฟังเด้ จิตมันมีการสลัดคืนอารมณ์ คืออารมณ์ใดเกิดขึ้นมันบ่รับ รู้แล้วมันสิสลัดคืนก็คือมันบ่รับบ่ มันบ่เก็บเอาอารมณ์นั้นมา เหมือนกับ น้ำอยู่บนใบบัว ใบบัวบริสุทธิ์ผุดผ่อง บ่เปียกน้ำ ตั้งอยู่เหนือน้ำเมื่อน้ำฟงขึ้นไปเทิงใบบัวมันก็กิ่งอยู่หั่นบ่เปียก รอแต่ว่าลมพัดมาแล้วมันก็น้ำก็สิตกจากใบบัวปั๊บทันที ใบบัวก็บ่เปียก ฉันใดคือจิตเฮา เมื่อสติสมาธิสมาสัมปชัญญะสามตัวพร้อมกันลงตัว มันสิสลัดคืนอารมณ์ พอความสงบนั่นมีมีอยู่ คือว่ามีฐานทัพมั่นคงแล้ว มันง่ายต่อการสิออกรบ การรบมีแพ้มีชนะ การปฏิบัติว่าสิเอาคักๆไปฮอดคิดขนาด การว่าเดินจงกรมกูว่าสิเอาชนะคักไปฮอด กิเลสกระโดดใส่ข้อบาดเข็ด กำลังมีเรื่องสงบ บ่ว่าข้าวมีญาติพี่น้องโทรมาบอกว่าแม่ใหญ่บ่สบายพ่อใหญ่บ่สบาย โทรมาบอกว่าหลานบ่สบายลูกบ่สบาย โทรมาบอกว่า ลูกเขยน้องเขยพี่น้องผู้นั้นเป็นจั่งซั้นผู้นี้ มันบ่คิดเป็นไปบ่ได้ บ่มีว่าสิบ่คิดคิดต้องคิด สิโตนลูกสิโตนหลานสิโตนพ่อสิโตนแม่สิโตนเอื้อยสิโตน พี่อ้ายสิโตนน้องเขยสิโตนลูกเขย อ่า คันเมื่อเกิดความสงสารที่โตนขึ้นมาทุกข์นั่นก็ตามมาพระพุทธเจ้าเอิ้นว่าทุกข์ก็ตามมา เมื่อทุกข์ตามมาจิตใจก็วุ่นวายจิตก็เคลื่อนจากฐานทัพนี่ นี่แหละจึงว่าสำคัญที่สมาธิสมาธิบ่มั่นคงบาดนี้ มีแต่ว่าสิเอามันโอ้ย ไปย่าง แฮงย่างแฮงคิดไปนั่ง บ่ทันได้หลับตามันคิด บ่ทันได้ว่า พุทธบ่ทันได้ออกโทษซ้ำมันแล่นหนีจากเจ้าของที่คิดไปตัวทีบตัวแดนคิดโอ้ย เป็นมนอุ่ยปุ๋ยคำหาบ่เห็นนั่นคือบ่มีฐาน ถ้ามีฐานก็คือคำภาวนาไปตัดพุทโธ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  พุทโธเอาคำภาวนาดังขึ้นมากระทบ เสียงที่อยู่ในใจ ที่เฮาได้คุยได้เว้าได้จา กับคนอื่น มันไปตัด แล้วก็จังจับยัดเข้าที่ลมหายใจ จับในช่วงลมหายใจแล้วก็ ถ้านั่งได้ก็นั่งนั่งบ่ได้ก็ไปย่าง ย่างเพื่อสิให้เห็นกายเคลื่อนไหวมันก็สิไปตัด ธรรมชาติสอนคนเฮาอยู่เด้ คันคนเฮามีความทุกข์ใจบางเที่ยมันก็สิถอนหายใจตัว <sighs> เพราะว่า คิดไปคิดมาคิดหลายก็ถอนหายใจเป็นบาดนั่นก็เพราะมีความทุกข์ใจ แต่คันเฮาจับลมหายใจฮู้แล้วมันบ่ได้ยาก มีความวุ่นวายในใจก็ดูลมหายใจสองสามบาทมันระงับดับลง ถ้ายังมีความวุ่นวายเคียงคิดบ่ทันตกคิดบ่ทัน ลงโตก็ไปเดินจงกรมเดินย่าง เห็นบ่คนเฮาคันจิตใจวุ่นวายแน่ ธรรมศาสตร์สอน บ่อยู่ที่ได้คันคนมีจิตใจวุ่นวายก็ย่างกลับหน้าย่างกลับหลังเห็นบ่ย่างหนดูบาด พวกที่เป็นจิตเวชเห็นบ่บ่ย่างบ่นั่งในพวกนี้ย่าง ย่างเว้าผู้เดียวจ่มผู้เดียวไปได้บาด จิตเวช จิตเวชนั่นคือสติมันหลายเกินไปมันแล่นฟุ้งซ่านสมาธิบ่มี บ่ฮู้เมื่อคิงคือสัมปชัญญะฮู้ตัวบ่มี ไอ้พวกนี้ มันหลายเกินไป มีแต่สติบ่มีสัมปชัญญะไปกันใหญ่ มันเลยบาดเพิ่นว่านะเลยโพด เว้าแล้วล่ะเว้าผู้เดียวบาด มันมีหลายประเภทเด้ประเภทหนึ่งก็หลอนบาด ตาลาย นี่ ตาลายเขาสิมาฆ่ามาตีตาลายเว้าผู้เดียวก็อีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นการเฮาฝึกอยู่นี่ เฮาจึงพยายามตามประกอบตามรู้อย่าค้านหูเมื่อ ปฏิบัติจั่งใดก็เอาโลด แต่อย่าค้านหูเมื่อคิงตามประกอบให้รู้ในกาย เน้นว่าหูจะได้สิหูร่างกายเคลื่อนไหวหูกายทั้งปวง กายภายในและภายนอกให้ใจสิหูอารมณ์ปรากฏขึ้นในใจ อารมณ์ มันกระทบกับจิตใจเฮาพอใจบ่พอใจอยู่กลางๆหูให้มันทัน หูอาการของจิตของเฮาเคลื่อนไหว จิตของเฮาวุ่นวาย กระสับกระส่ายจิตอ่อนแอ เหนื่อยหน่ายท้อแท้ จิตฮึกเหิมเกินไป หูความจิตของเฮา พยายามหูจิตนะว่าจิตเฮามี อกุศลหรือบ่อกุศลมีความคิดชั่วๆเกิดขึ้นในใจ มันคิดชั่วๆคิดไปทั่วทีปทั่วแดน หรือมันคิดดี อยากให้บ้านดีเมืองดีหมู่ดีคณะดี อยากดี ให้หูทันจิต จิตมีกามพอใจมุ่งมั่นในกาม จิตมีโทสะ บ่พอใจคนนั้นบ่พอใจคนนี้มันขุ่นเคืองอยู่ในใจ จิตลังเลสงสัยเสียดหยังบ่มั่นใจในการกระทำเจ้าของ วางใจบ่ลงปลงบ่ได้ เหล่านี้ จิตง่วงเหงาหาวนอนเสื่องซึม บ่มีพละกำลังหงอยเหงาเศร้าซึม บ่เป็นกะละฮู้ให้ทัน เมื่อฮู้ให้ทันเห็นความจริงว่าสัจธรรมความจริงมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มันบ่เที่ยงทุกอย่างบ่เที่ยง ในความวุ่นวายซ่อนความสงบไว้ ในความสงบที่เฮา มีอยู่ก็ยังซ่อนความวุ่นวายไว้คันสติ สัมปชัญญะ คันสมาธิเฮาบ่ดีสติสัมปชัญญะเฮาตามบ่ทัน สักวันหนึ่งความสงบจะเคลื่อนเกิดเป็นความวุ่นวาย จากสงบนิ่งสบายนั่งหลับตา จะเป็นคนคิดมากคิดหลายอีหลี จากความเป็นคนคิดมากมายหลาย ถ้าตามรู้ตามประกอบให้ท่านสติท่าน ความคิดจะดับลงมีอยู่ จิตสลัดสัญญา ฝึกอานาปานสตินี่มันเห็นหลายอย่าง จิตสลัดสัญญาคือมันบ่มีสัญญา บ่จำบาดเม็ดมีแต่ตัวรู้ มีแต่เห็นลมหายใจเข้าบ่แบบบ่แบบบ่แบบรู้ รู้ รู้ลมหายใจซื่อๆ มีความคิดเกิดขึ้นเห็นมันขึ้นมา มันก็ถูกสลัดออก สลัดออก สลัดออกคืน สลัดสัญญา อันนี้ตั้งใจภาวนา ถ้าเฮ็ดบ่เซา จั่งใดก็สิเป็นคือพระพุทธเจ้าบอกว่าว่า การฝึกแนวนี้เป็นจั่งซี้ พระพุทธเจ้าสอนการฝึกสมาธิหลายๆวิธี ฝึกการเจริญวิปัสสนาหลายวิธี ถ้าเราเฮ็ดตามที่พระองค์แนะนำ มันก็สิเป็นคือเพิ่นบอก เร็วหรือช้าก็ตาม สำคัญคือ อย่าละความเพียร อย่าขี้คร้านตามประกอบความรู้ ดูจิตให้ทัน